พร้อมไหมฮะ
สบายครับ
พร้อมมาฮะ
โอ้ยพร้อมครับผม
เต็มมือเลยฮะ
เต็มมือเลยครับตอนนี้
เรียบร้อยนะครับเตรียมจะไปเช็คอินกันแล้วนะพร้อมไหมฮะ
พร้อม ต้องคิดหน่อยนึงพร้อมอยู่แล้ว
มา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ้าวลืมแว่นว่าจะเน่ามา
เอาไอ้สายรัดแว่นผมมาพันอยู่กับขวดน้ำอยู่
เรียบร้อย
ครับผม Coffee Break Coffee Drink ระหว่างที่เรากำลังจะรอเช็คอินนะครับ ตอนนี้เวลา 5:58
ให้เห็นเด่นชัดนะคะเราจะใช้ wristband ในการสแกนเช็คอินนะคะ
พุ่งออกแล้วก็หยุด
ใกล้เวลาปล่อยตัวของ CMC แล้วนะคะท่านใดที่วิ่งในระยะนี้นะคะสามารถมาเช็คอินได้เลยนะคะเข้าจุดปล่อยตัวได้เลยเวลานี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ และเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับระยะ CMC Special Need Bag นะคะ
โพ
จะให้
โพสเฟซบุ๊กครับโพสเฟซบุ๊กก่อนครับ See you tomorrow
เส้นชัยนะคะพี่ๆต้องจัดสรรการใช้ Special Need Bag กันให้ดีนะคะ และก็ไม่ฝากของมีค่านะคะกุญแจคีย์การ์ดนะคะกุญแจบ้านไว้ใน Special Need Bag นะคะอย่างที่ทราบกัน Special Need Bag ของท่านจะไม่กลับ
อ้าวสวัสดีครับต้องลุย
ช่องเจช่อง
ชนกล้องชนกล้อง
ครับผม
และอย่าลืม
ยันลันครับยันลันครับผมแล้วพ่อนมมาครับ
วิ่งกับกล้องวิ่งกับกล้องอยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงก็
พี่หนุ่ยครับ
โอ้โหถ่ายครับเจอถ่ายถ่ายเจอถ่ายถ่ายเจอถ่ายถ่ายเจอถ่ายกลับถ่ายถ่ายกลับ
สื่อมวลชนนะครับผม
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงครับ
นี่เราสื่อมวลชนครับ
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงกันนะ
หลายสำนักเลยครับผม
คนที่พร้อมแล้วสามารถเช็คอินได้เลยนะคะ เราจะ
ปีนี้พี่ลง ครับครับครับ
ก็ไม่เคยลง 15 วิค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเรากลับมาเจอกัน
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, let's go!
แรงแรง โอเคไปไปไป
ไปละ
ถ่ายมาถ่ายกลับ
ไปมาถ่ายกลับ อะไรครับ อันนี้เราจะวิ่งแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ ไปสักกิโลหนึ่งครับ เดี๋ยวก็พอแล้วครับ
เราจะวิ่งแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ
เราจะวิ่งแบบนี้ไปถึงจบ
จบเลยเหรอครับ
เอาพี่ปล่อยตัวแล้วอ่ะ เราไปสองคนนะ
มีลูกคู่มีลูกคู่
อ่ะพี่นุ้ย ขึ้นละ
เริ่มขึ้นนิดหน่อย 5%
นี่ถึงทางขึ้นแล้ว
ไม่สิ ถึง
ที่ไหนล่ะครับ
สวนลำไยหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้
ลำไยแหละ ไม่ลำไยก็ลิ้นจี่สองอย่าง
ดูทางครับ
ตอนนี้กี่โลละ
กี่โลแล้ว
ผ่านมาสัก จะ7 โลเอ้ย6 โลครึ่ง
กี่โมงละใช้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง พี่นุ้ยมา
มัมมัม
HQ
มัมมัมโปโกโปโกมัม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 โปโกไปแล้ว
พี่นุ้ยกี่นาทีละ ตอนนี้ถึง HQ แรก
2 ชั่วโมงครึ่งครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง โอ้ย2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ HQ ทำเวลาได้ตามเป้าอยู่นะครับ ว้า นี่ทางขึ้น W1 นะครับ ทางไป W1 เฮีย ไปครับตอนนี้ 3 ชั่วโมง 15 นาทีแล้ว ไปกันต่อ ทางไป W1 นะครับ
เราต้องพักชื่นชมธรรมชาติบ้างนะครับ
พักหายใจครับ
ไปต่อวิ่ง
ตอนนี้เราอยู่ ไหนไม่รู้
ไป
W1
W1
นี่ก็ ไปเรื่อยๆทาง
W1 ก็
โอ้ หมอกสวยมาก
ถ่ายตัวเองดิ
ทางก็จะเป็นทาง ดีอยู่นะครับ ไม่แย่มาก สภาพทาง โอเคอยู่ มีเสียงมาจาก ยอด W1 เบาๆ
เฮ้ยมีแก๊ปมาส่งด้วยว่ะ
โอ้มีแก๊ปด้วย
สั่งพิซซ่าเร็ว
แล้วแต่นะผมส่งได้นะ ผมส่งได้แล้วแต่พี่นะ
เขาบอกว่าเป็นเส้นศึกษาธรรมชาติ
นี่เข้าตรงนี้เลยครับ ซ้ายมือ
แต่เรากำลังจะโดนธรรมชาติลงโทษ
เมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงบอกมันมาจากไอทีดีดีแล้ว
ทางขึ้น อันนี้ทางขึ้นไหนฮะดอยปุยเหรอ
ดอยปุย
สภาพ ยังได้อยู่นะ สภาพที่ทางไม่แย่ โหลม อากาศดีมากครับผม เติมขนมนิดนึง
อ๋อไม่
<laughs> โอ้โหไงครับ อากาศโคตรดีเลยครับ เย็นแบบ
โคตรฟินบอก
โคตรฟินเลยมาปีนี้ CM มาปีนี้นี่ โชคดีมากครับ ไม่ผิดหวังจริงๆฮะ
ต้องให้ลุยนะครับลุยเป็นตัวนำโชค
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ ปีแรกก็โดนซะแล้วนะครับ
พี่ป๊อปมา
มาพี่มา
ไม่พี่ ไม่มีไม่มี ไปพี่ ออกไปตอง
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ลงตรงนี้เหรอพี่ โอเค
สู้เอานะครับ
โอ้ ต้องสู้แล้วล่ะครับ งานนี้
สู้อย่างเดียวนะครับ
โอ้ ลื่นลื่นลื่น เฮ้ย
เจอกันคือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้
เร็วเร็วเร็วไป
เจอกันเจอกัน
ไป
อ่ะแล้วพันนบอ่ะ
ฝากบอกด้วยนะอย่าอยู่ข้างหลังครับ
เร็วเร็วเร็วไป
เจอกันเจอกัน
อ่ะแล้วพันนบอ่ะ
ฝากบอกด้วยนะอย่าอยู่ข้างหลังครับ
นี่โคตรขิงเลย ถือว่าได้ หนีเราไม่เท่าไหร่นะ
จะให้น้ำ W1 แล้วนะครับ
4103เรียบร้อยครับ 4137เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ 11โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ถึงจุด CP แล้ว W1 นี่อยู่ไหนฮะ W1
W1 ครับ
W1 เติมน้ำกันหน่อยนะครับ
ฉันยังดูเที่ยวบนนี้อยู่อ่ะ
มาตรงไหนครับเนี่ยตลาด ไปไหนต่อครับพี่หนุ่ย
B2
ฮะ
ไม่ใช่ A2
พี่เพิ่งจะวางสายไปเมื่อกี้
นี่ครับ ตอนนี้ออกจาก W1 กันมาแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ผานกกกต่อไปนะครับ ไปกันต่อ
และฉันต้องการ แต่ยังไงก็คง
อะไรร่วง
CP เล็กๆครับ
มีอะไรกินเหรอ
CP ย่อยเอาไหมครับ
ไม่เอาเอา
อะไรร่วง CP เล็ก
ทำไปเล่นไป มีนะครับ
โอ้ยมาแล้วครับ
จริงว่าพ่อ
เป็นไงไหมครับอ๋อวิดีโอครับ
ตะคริวกินแล้วฮะ
นี่อันนี้ครับ
ตอนพ่อไป100 ไมล์
ไปกัน
ขวดเบียร์กับขวดกับคนเลย
หมอกครับหมอก เห็นหมอกไหมครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่จริงๆแล้ว หมอกหนามาก มีขนม
อยู่ในแผนปะเนี่ย
ตะคริวครับ
คิว
ต้องย่อง
ตอนนี้อยู่ในแผนนะแผนคือ ไม่มีแผน
แผนเลยไม่มี ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เรากำลังลงเส้น ผานกกกนะครับ
อุ้ย
โอ้ยคือบอกโอ้ไม่น่าทักเลยไม่น่าทักกันเลย
ดีมากอ่ะบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศโคตรฟิน
โคตรดี
ดีนะ
โคตรดี
ดี
ดีกว่าปีที่ผมมากับกล้อง
เหรอ
ปีนั้นไม่ร้อน
แล้วนี่วันนี้ครึ่งวันแล้วนะเนี่ย
ใช่
ยังไม่มีผลเลยนะ
บ่ายสามอาจจะมาสักหน่อยหรือเปล่า
เวลาเราวิ่งลงก็มัน
ถ้าไม่เอ้ยพี่ถ้าไม่เค้นอ่ะเรียบร้อย ถ้าไม่เค้นอ่ะจบสวย
เป็นไงบ้างครับตอนนี้กี่โลแล้วครับ
30
10 โล
5
สู้ครับ2 โลหน่อย
ครับขอบคุณครับพี่ เราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
ทางลงลื่นๆหน่อยนะครับ
ลื่นใช่ไหมพี่
ผานกโก
กกนะครับ ขอบคุณมากครับพี่
ติมข้าวหน้าไก่เฉาก๊วย
ว้าว จัดให้หมด <laughs> นี่จะเป็นระหว่างทางไป A2 นะครับ กำลังจะไป A2 หานกกกกัน โอ้โห ผ่านสวนผ่านป่าผ่านฟาร์ม
ดูวิวดิ อย่างสวย
แค่มาดูวิวก็คุ้มแล้วนะฮะปีนี้ แค่ดูวิวก็คุ้มแล้ว
ทางดีนะ
ทางดีมีเซเว่น เถื่อน <laughs> ครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วครับเนี่ย
ผานกกกในตำนานนะ
โอ้โหเขาบอกว่ามีอะไรอยู่บ้างนะ
ไอติม
ไอติม
ไอติมอร่อย ข้าวหน้าไก่อร่อย
โอ้โห แล้วก็เฉาก๊วยนมสด
เหรอ นี่เหรอ
ใช่เขาบอกอยู่เมื่อกี้
ตอนนี้เรามาที่ประมาณกี่โลแล้ว
ตอนนี้ได้อยู่ประมาณสัก 33-34 โลนะครับ
โอ้โหเหลืออีก50 โล
เหลืออีกแค่50 โลเองฮะ
โอ้แท้เกิน
นั่นแท้ท้อเหลือเกิน
18 20
โอเค
20 40 โล
มาครับตอนนี้ถึง A2 แล้วนะครับผานกกกครับไปเช็คอินกัน มาครับกำลังจะเข้าสู่ W2 แล้วนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ถึงแค่ป้ายหรือเปล่าครับ CP W2 อยู่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวมาเช็คอินฝั่งนี้กันครับ
อ้าวไปไหนแล้วอายุทำไมอ่ะพักเหรอ
พักจะออกแล้วด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ออก HQ ค่ะ
โอเค ครับพี่ ครับตอนนี้ก็ช่วงประมาณจะ6 โมงแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้กำลังจะไป HQ รอบ2นะครับ ตอนนี้ก็หยิบเสื้อกันฝนมานะครับเตรียมมาถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้จะเตรียมมาทำไมนะครับ แล้วก็
มีท่านหนึ่งนะเจ้าไว้
นี่เราตอนนี้ก็เริ่มทิ้งช่วงแล้วนะครับคนที่อยู่ในเลสก็น้อยลงนะครับ ต่างคนก็ต่าง
เอาชีวิตรอด
เอาชีวิตรอดอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปขึ้น HQ น่าจะเพลินน่าดูครับฝนลงมาตอนนี้โอเค
ตีมัมมัม
เออมัมเมา
บอยมัมมัม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบแล้วเหรอครับ
อ๋อโอ้
ครับ โชคดีครับ แกอะไรนะเจาะตูด
สวัสดีครับ ตอนนี้ยังไงฮะพี่
อ๋อเราเดินไปมอบตัวดีไหมครับ
ตอนนี้ กี่กิโลแล้วครับ
60ครับ
60แล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่มณฑาทานนะครับ เราอาจจะต้องวันนี้อาจจะต้องขอยอมแพ้ก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับฝนตก ทางเละมาก ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยทาง ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวกลับไปรอเชียร์หัวหน้าแก๊งกับรองหัวหน้าแก๊งฮะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสภาพไม่ต้องหันหน้ามานะครับเดี๋ยวตาบอด ขอดูสภาพเนื้อตัวหน่อยนะครับ รองเท้าหน่อยรองเท้าครับ ดูคนนี้หน่อยนะฮะ โอ้โห ดูของผมนะดูของผมนะครับ
ดูนะครับ
ให้ทายนะครับว่ายี่ห้ออะไรครับทายถูกรับไปเลย
ข้างนู้นข้างนู้นเละยางเละดู โอเค
อะไรพี่
ครับ
อะไรครับอะไร เละเทะเละเทะ
เอ็มเลยว่าอุตส่าห์แบบพยายามจะ
ออกจากป่ามาแล้วครับ
หมดหน้าตัก
8 โลสุดท้ายโคตรทรมาน
เดินก็เดินลำบาก ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวรอเข้าเส้น อีกกี่โลไม่รู้พี่สักโลนะ
สักโลนึงแหละ
หมดจะป้าบ
สวัสดีครับ
ทำไมคุณรีบลงมา
ไอ้โลครับผมไม่ไหวครับไม่ไหว
หมดสภาพเลย
สวัสดีครับ
เดินได้ก็บุญแล้วเนี่ย
เดินตลอดลุย
โอ้
ครับผม
นะครับ
ร้อยนะครับ
ครับ
พี่สมภูมิด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวครับหายใจลึกครับโพสท่าได้เต็มที่เลยนะครับผมมองกล้องกลาง สุดยอดไปเลยครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อมาครับผมขอแสดงความยินดีเลยครับผม พี่นะครับปณิธานนะครับผมกำลังเข้าสู่เส้นชัยนะครับ อยู่ที่จุด
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
โหดลูกได้เต็มที่เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่สุดยอด
ทรมาน
แต่เรา DNF เราก็ไม่ได้เสื้อ ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
มารับท็อปร้อย
ว้าว
เดี๋ยวรอดู ก็นี่
ท็อปร้อย
ท็อปร้อยท็อปร้อย
หายปวดข้อเท้าเลย